เรามาพูดถึงในซีซั่นที่สองกันดีกว่าพี่ตี
ครับยังไงฮะ
ซีซั่นที่สองได้ยินมาว่าอาจจะอยู่ในช่วงของเดือนกันยายนเป็นต้นไป นะครับอ่าสำหรับเงินรางวัลครับผมจะเป็นเงินรางวัลจากนัก
ครับผม
ไม่ใช่ฮะ อันนี้ <laughs> โอ้โหงั้นไม่น่าเลยอันนั้น นะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวสาระก่อนพี่ตี ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย
ครับผม ยังไงฮะ
เดือนกันยายนเราจะมีซีซั่นที่สองที่ต้องบอกเลยว่า
ชัวร์ใช่ไหม
ถูกต้องครับเราจะ on tour ไปหาทุกประเทศประเทศไหนที่รันรัน
เฮ้ย
เราจะทำการเจาะเข้าไปหาทุกประเทศเพื่อเลือกหนึ่งทีมหรือสองทีมนั้นมาแข่งในรายการ
เฮ้ย
ALLSTARARENA นั่นเองครับ
อุ้ย
โอ้โหเพราะฉะนั้นแล้วต้องเตรียมตัวเลยใครที่ มองเห็นนะครับผมว่าประเทศไหนควรจะได้มาแข่งอันนี้ผมบอกเลยห้ามพลาด
ใช่ฮะ ประเทศไหนประเทศสมควร
อ่าที่จะได้รับนะครับผมมาจัดการแข่งขันนะได้ได้ตั๋วมาอย่างเงี้ยเนาะได้รับเชิญเชิญชวนมาอะไรอย่างนี้นะครับยังไงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผมอ่าก็ต้องมีคัดกันด้วยแหละฮะ
ใช่ฮะ
อ่าโอเค อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวเบื้องต้น เหมือนสเตรงจะมีอะไรมาเสริมให้ด้วยนิดนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
ลองฟัง
เดี๋ยวเราฟังฮะ
ครับเชิญครับ
สวัสสวัสดีครับ ผมมาจากตัวแทน ALLSTARARENA นะครับ ผมต้องขอขอบคุณทั้ง หก ประเทศที่ได้เข้าร่วมรายการ ALLSTARARENA มา อย่าง เช่นประเทศ StarTown DowTown Familie City Summer Bacon แล้วก็ Berlin นะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคน ทางแอดมินแต่ละประเทศแล้วก็ทาง dev หลังบ้านครับผม แล้วก็ขอบคุณหน่วยงานที่เข้ามาร่วมสนุก และขอบคุณ player ผู้เล่น ที่เต็มที่ กับทุกวันในวันที่ซ้อม แล้วก็วันวันจริงที่เริ่มแข่งครับผม
ครับ
แล้วก็ เดี๋ยวฝาก คนดูรอติดตามซีซั่นที่สองได้เลยครับ พอดีได้คุยแล้วมีแน่นอน
เสียงมันตื่นเต้นนะฮะนี่
อืม
มันเต้นอ่า
<laughs> โอ้
ไม่ค่อยได้พูดนะ
ครับผมอ้าวยังไงก็ ขอบคุณครับทางด้านของสเตรงนะครับผมนะจากทีมงาน ALLSTARARENA นะครับผมอ่า
นะ ทีมงานเหนื่อยจริงฮะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกด้วยเนาะแล้ว
เหนื่อยฮะเหนื่อยเหนื่อย สองสองเดือนอะการแข่ง
มันการการแข่งขันที่แบบสเกลใหญ่มากฮะ
ครับ
มันเป็นสเกลใหญ่มากครับซึ่งการแข่งขันปกติไม่มีอะไรแบบนี้แน่ๆฮะอันนี้มันเป็นเอาทั้งเมืองฮะ
อืมเป็น ใช่
มารวมอยู่ในการแข่งขันนะถือว่าเก่งมากๆแล้วฮะที่ทำออกมาดีอย่างเงี้ยฮะ
ทั้ง ถูกต้อง
ผิดผิดพลาดมันมีได้ฮะแต่คือ เราก็ปรับประยุกต์ใช้ในแมตช์ต่อไปแล้วการแข่งขันต่อไปให้มันดีขึ้นนะครับผมมีอยู่แล้วฮะ
ให้มันดีขึ้น นะ นะครับ
โอ้โหหาแล้วฮะ
อ่ะโอเค
แล้วก็ฝากฝากคนดูทั้ง สองพันสามร้อย คนนะครับ อย่าลืม ผู้เล่นคนไหนที่ เอ้ยคนดูคนไหนที่อยากไปเล่นประเทศต่างๆ ที่ทั้ง StarTown DowTown Familie City ทั้ง หก ประเทศเลยครับ ที่เข้าร่วมรายการเรา แล้วก็จะมีประเทศที่เพิ่งเปิดใหม่ <coughs> อย่างเช่น กอรี่ทาวนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ประเทศอะไรนะ
<laughs> เอาผมด้วยเหรอ
ซากุระทาวครับผม
ซากุระทาวครับผมยังไงครับฝาก
ครับผมถ้ายังไงก็คนดูก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันนะครับ
ครับผม ใช่ครับผม
โอ้โห
ไปสนุนได้ครับประเทศ
โอเค
community ดีๆนะฮะ
ครับ
มีจัดสรรปันมาให้แล้วฮะ ไปเล่นกันได้นะครับผม โอ้โห
โอเคครับยังไงก็ต้องขอบคุณครับ
สุดท้ายแล้วนะฮะ ส
คุรับ
ดท้ายแล้วจริงๆฮะ ถ้าตัวผมนะฮะตี เจ เค หรือว่าน้องเซเตอร์มักกะสันตาลีบันนิสันทรายนะฮะ
ตีสามเต้า ครับผม
ได้อ่าพูดอะไรไปทั้งคำพูดก็ดีทั้งการกระทำวาจาอะไรก็ดีนะฮะ ถ้ามันล่วงเกินใครไปหรือว่าอะไรพวกเราสองคนขอ
ประทานอภัย
กราบขออภัยด้วยนะครับผม
ครับผม
กราบขออภัยด้วยนะฮะไม่มีเจตนาหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะ เพื่อความสุขเฮฮาเท่านั้นนะฮะที่ได้รับมานะครับผมจบแล้วจบกันนะไม่มีแบบ
จบเจ้าไม่เล่าหรือ
อ่าไป อ่าไม่มีแบบไปโคอันนู่นนี่นั่นอะไรครับ ไม่มีนะครับผมอยากรับชมให้สนุกเป็นสีสันซะมากกว่านะฮะคนดูก็ควรจะหยุดได้แล้วนะครับผมเพราะว่าการแข่งขันมันจบไปแล้วนะครับผมเพื่อที่จะให้มันเกิด เป็นภาพที่มันเป็นมาตรฐานกว่านี้ แล้วมีการแข่งขันขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ฮะในซีซั่นสองนะฮะให้มันดุเดือดเผ็ดมันมากกว่านี้ฮะตอนนี้เราควรหยุดแล้วซีซั่นสองค่อยมาใส่กันต่อฮะนี่แหละถือว่ามันนะ
ถูกต้อง อ่า และและถ้าเกิดว่าในอนาคตซีซั่นสอง มีนักพากย์มาแล้วอยากจะให้เป็นใครบ้างอ่าอยากให้เป็นพวกเราอะไรอย่างนี้
เออ
เออยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะถ้าเกิดรายการหน้ามีนะครับผม
ครับผมอยากเจอกันต่ออยากเห็นใครบ้างคนใหม่ๆไหมหรือว่าอะไร
อ่า ครับ
ได้เลยฮะเต็มที่เลยฮะ
อืม
เออ
อ่า
ก็ประมาณนี้แล้วกันอ่ะน้องวาว
ครับผมก็นี่ฮะสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมยังไงก็ ฝากทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะยังไงก็ตามรับรองว่ารายการ ALLSTARARENA สองพันยี่สิบสี่ นะซีซั่นต่อไปนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับผมโอเคนะ
ครับผม
สุดท้ายละสุดท้ายละ ลืมอะไรไหม
ลืมเลยฮะ
นั่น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 นะ วิดพื้นหรือเปล่าคุณตี
อะไรครับลืมอะไร อ๋อ ไม่มันจะปิดรายการนะคุณหว่าวคุณเขารอปิดรายการแล้วครับน้อง เดี๋ยวต้องปิดรายการก่อนเดี๋ยวพี่วิทย์ได้เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวเอาไปเปิดในนี้ก็ได้
ตอนนี้เนี่ยคนเขารอรับชมกันอยู่อ้าวใครรอดูอาตีวิดพื้นสิบทีตอนนี้
ไม่มีครับเขาเขารีบเขาเขาจะนี่แล้วครับมันดึกแล้วน้องวาว
พิมพ์ครับ ต้องพิมพ์ฮะรอชมครับใครว่าใครรอพิมพ์รอครับ พิมพ์มาเลยฮะ โอ้โหจะมาบิดคนดงคนดูผมวิดพื้นต่อหน้า ห้าพัน กว่าคนโอ้โหตอนนี้ สองพัน กว่าคนพี่ไม่กล้าได้ยังไง มา ถ่ายคลิปเลยครับ อ่านี่จะน่าจะกำลังทำอยู่ฮะเอ๊ะแต่เมื่อกี้นี่นะระหว่างรอตีแกทำเนาะผมเนี่ย อ่านคอมเมนต์มาเหมือนเห็นอะไรนะ Lady Death มีการแบบ อาจจะมีลุ้นนะได้มาแข่งรายการ All Star โอ้โห แม่ยังไงต้องรอติดตามเลยครับอันนี้ ว่าต้องบอกได้ว่าโอ้โห Lady Death เนี่ยแก๊งผมเองฮะโหดจริงครับโหดจริง นะครับมากฝีมือครับโอ้ไม่ไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อต้องมาลองดูฮะผม stream ทีนึงนี่ต้องเข้ามารับชมเลย เพราะว่าฝีมือของ Lady Death นี่คือ ไม่ธรรมดาครับสิบต่อห้าครับผม ฝั่งผมสิบห้าครับ ฝั่งตรงข้ามสิบฮะเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ย เหนื่อยจังเลย
ไหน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 
เอาวิจริงโอ้โหมันชิวจะตายอะพวกเรา
อ่า ไหนไหนไหนอัดส่งคลิปมาส่งคลิปมา
เราส่งนะเราส่งฮะ
ส่งมาในกลุ่มเลยครับ สุดลงสุดหรือเปล่าเนี่ย
ลงสุดดิ โอ้ แถมให้สักสิบมา
ฮะเอาจริงๆเหรอ
เออ
airdrop ได้ทุกลูกครับผม airdrop รวม airdrop แก๊งได้ตลอดฮะ ธนาคารไม่มีขาด
ให้สเต็กเอาไปเปิดแล้วเหมือนนะคุณมักกะเบาเราซื้อตื้อก๊วยไก่จะเปิดก็ได้ฮะ ผมคนจริงอยู่แล้ว
อ่าต้อง โอ้โหใช้ที่จับด้วย
เอามันเป็นที่ที่พื้นผมผมจะได้กล้ามหน้าอกด้วยไง
อืมอ่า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  มาครับเดี๋ยวรบกวนดรสเตรงครับผมเปิดให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยครับ เฮ้ยพี่ตีพื้นพี่ตีบ้านเป็นเหล็กเหรอพี่
ไม่ใช่ <laughs> บอ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ออกกำลังกายอะ
นี่นะมาแล้วฮะอ๋อเป็นเหมือนอ๋ออ่าเป็นพรมนี่ใส่แว่นวิทย์โอ้โหสาม สี่ไม่พูดแล้วนะห้าเหมือนจะเม้ม
ไม่พูด
เหมือนจะเม้มหก
ไม่เม้ม
<laughs> เฮ้ยอะไรนะมันมาหยุดพักยกอะไรนะ
อืม
เออ
อ่า
เออ
เอาเหนื่อยเอาเหนื่อย
โอ้โหนี่
แสบจริงๆ
โอ้คนดูบอกเสียวเสียวเสียวเลยฮะอันนี้ นะโอ้โหใส่แว่นวิดพื้นด้วยครับมีที่ไหนฮะคนนี้คนเดียวครับทำได้เท่านั้นฮะตีสามเต้าสี่ตาครับผม
ครับผม
อืมอ้าวโอเค
เอาละเอาสุดท้ายจริงแล้วไป
ครับ
พวกเราฮะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเราด้วย ihavecpu หรือพี่เปาของเรานั่นเอง
หอมปากหอมคอ ครับผม ขอบคุณครับ
นะครับผมแล้วเราจะ comeback กลับมาเจอกันใหม่อีกทีในซีซั่นหน้า
สั้น
แต่สำหรับวันนี้
ถูกต้อง ครับ
พวกเราสองคน
ขอ
ลาไปก่อน
เพราะ
เพราะว่า
เพราะอะไร
มาที่ว่าเร็วยังแพ้ลา
เพราะว่า
ลาไปก่อน
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ
บ๊ายบาย